คิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วคิด คิดก่อนพูด ไม่ใช่พูดแล้วคิด ของจริงทำจริงเห็นจริง ของดีทำดีเห็นดี คิดดีเพื่อดี คิดดีสู่ดี คิดชั่วทำชั่วเห็นชั่ว ฉะนั้นให้ถึงพร้อมทานศีลภาวนา นิพพานังปรมังสุขขัง ถ้าพูดถึงเมืองที่มีความสงบน่าอยู่ ธรรมชาติที่สวยงาม คงหนีไม่พ้นภาคเหนือของประเทศไทย หรือที่ทุกคนเรียกกันว่า เมืองล้านนา ซึ่งถือว่าเป็นภาคที่มีวัฒนธรรมประเพณีที่งดงาม ตามแบบฉบับของชาวล้านนา ทั้งสภาพแวดล้อม ภูมิอากาศ ไปจนถึงผู้คนที่อยู่อาศัย ก็ล้วนแล้วแต่มีรอยยิ้มให้แก่แขกผู้มาเยือนตลอดเวลา และชาวล้านนาเองก็ได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามตลอดมา โดยเฉพาะการบำรุงรักษาและทนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยภาคเหนือได้ขึ้นชื่อในเรื่องของเกจิอาจารย์มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ พระครูพิสิทธิ์สังฆการ หรือครูบาผัด แห่งวัดศรีดอนมูล เมื่อครั้งเป็นคฤหัสถ์มีนามว่า นายผัดเจริญเมือง เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นคนบ้านป่าแคโยง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เป็นบุตรของนายคำตัน กับนางจีเจริญเมือง เมื่ออายุได้ สิบห้า ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ที่วัดป่าแคโยง และต่อมาได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ที่วัดกองทราย โดยมีพระอธิการมั่น นันโท แห่งวัดป่าเปอะ เป็นพระอุปัชฌาย์ โดยได้ฉายาว่า พุทธสิตธัมโม และได้จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแคโยง เนื่องจากครูบาผัดมีความเชี่ยวชาญด้านยาสมุนไพรรักษาโรค โดยเฉพาะโรคไต ซึ่งสมัยก่อนโรคนี้ระบาดมากในบริเวณบ้านศรีดอนมูล โดยลักษณะอาการคือ ตัวพอง ผอมเหลือง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ครูบาผัดได้มารักษาชาวบ้านแถววัดศรีดอนมูล จึงเป็นที่เลื่อมใสของชาวบ้านศรีดอนมูล ประกอบกับวัดศรีดอนมูล ในขณะนั้นขาดผู้ปกครองวัด คณะศรัทธาวัดศรีดอนมูล จึงนิมนต์ครูบาผัดให้มาเป็นเจ้าอาวาส โดยได้ไปกราบนมัสการขอจากพระครูพุทธาทิตวงศ์ เจ้าอาวาสวัดป่าแคโยง หลังจากนั้นครูบาผัด จึงเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีดอนมูลตั้งแต่นั้นมา ขณะที่ท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านได้สร้างผลงานเพื่อช่วยเหลือประชาชน และทำนุบำรุงพระศาสนามากมาย อาทิเช่น บูรณะพระธาตุเจดีย์วัดศรีดอนมูล สร้างสะพานครูบาผัดสามัคคี สร้างกุฏิสงฆ์ล้านนา ญาณสังวราราม และนี่ยังไม่รวมถึงความเมตตาของท่าน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก ผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเหล่าเด็กๆ จะรู้กันว่าเมื่อไหร่ที่ไปหาหลวงปู่ ก็มักจะได้ความอิ่มเอิบใจกันทั่วหน้า เพราะหลวงปู่จะให้ขนมนมเนย และสตางค์ติดตัวกลับไปเป็นขวัญถุงทุกครั้ง
ครูบาผัดเนี่ยท่านก็มีความเมตตานะฮะ ต่อทุกคน ช่วยเหลือเด็กที่ยากจนนะครับก็เอาผมมาอยู่เป็นเด็กวัดแล้วก็มาบวชเป็นเณร ตอนที่บวชเป็นเณรตอนที่เป็นเด็กวัดนั้นก็ สมัยตั้งแต่ก่อนที่ครูบาน้อยท่านยังเป็น สามเณรอยู่นะฮะผมก็เป็นเด็กอยู่ ครูบาน้อยท่านก็เป็นเณรเนี่ยตอนที่เป็นเณรท่านก็ ติดตัวครูบาผัดไปไปมาๆนะครับ แล้วก็ครูบาผัดเอง ท่านก็เป็นคนที่มีความเมตตาสูง มีบารมีสูง นะครับ แล้วก็เป็นพระนักพัฒนาด้วย เพราะว่า ชาวบ้านสมัยก่อนตรงนี้ยังไม่เจริญนะตรงเนี้ยตรงนี้เป็นไร่นา เป็นมีเป็นไร่นานะครับบริเวณวัดก็ยังไม่กว้างเท่าไหร่ นะวิหารก็เก่าๆอยู่สมัยนั้น นะถนนหนทางก็ไม่เจริญ ที่ว่าท่านเป็นนักพัฒนาก็คือท่านได้ ถนนที่เข้ามาจาก ติดซูเปอร์ข้างนอกที่ผ่านหมู่บ้าน หมู่บ้านต้นหาดเนี่ยนะสมัยก่อนเขามันจะเป็นเนินดินนะฮะเนินดินเป็นแนวตามร่อง ลำน้ำ ครูบาผัดกับครูบาน้อยตอนนั้นผมจำได้ผมเป็นเด็ก ตอนประมาณสักหกโมงทุ่มอะไรเงี้ยสมัยนั้นไม่มีไฟฟ้าครับถนนหนทางก็ไม่ดีไฟฟ้าก็ไม่มี ท่านก็ได้เอาตะเกียงเจ้าพายุเนี่ย จุดตะเกียงไปกาดให้ชาวบ้านเขามาช่วยกันพัฒนา ขุดดินเอาปุ้งกีคนละอันละอัน ช่วยกันขุดช่วยกันถมจนเป็นแนวเข้ามาครูบาน้อยเนี่ยเป็นคนนำ กับครูบาผัดนะ ก็จนชาวบ้านเขาถมดินเข้ามาจนรถรถยนต์วิ่งได้ แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่ดีพอนะ เป็นทางเกวียน ลูกรังเป็นดินอยู่ ก็จน ทุกปัจจุบันนี้ก็พัฒนามาก็วิ่งรถวิ่งได้สะดวกที่เข้ามาจากปากทางนะ แล้วก็สะพานครูบาผัดเขาก็สร้าง <coughs> ที่ตรงโน้นนะที่เข้าทางประแดกเข้ามาเนี่ย เรียกว่าสะพานครูบาผัด บารมีของท่านเนี่ย มาก ด้วยเพราะว่าชาวบ้าน ตำบลเนี้ยหรือว่าต่างตำบลต่างโดยเฉพาะอำเภอสารพีนี่แหละจะทำจะสร้างอะไร จะพัฒนาอะไรนะจะมาปรึกษาท่านตลอด นะท่านก็ให้คำแนะนำ นะท่านมีความสามารถหลายอย่างครับครูบาผัด แต่ว่าเป็นคล้ายๆแบบนักวิศวกรก็ได้ก่อสร้างอะไรท่านก็รู้นะ ท่านก็เก่ง นะ แล้วก็บารมีท่าน ชาวบ้านเขาเกรงขามท่านมากเลย นะสมัยก่อนนี่ ผมจำได้ว่า ตอนเป็นเด็กอะ สมัยก่อนเขาจะมีงานวัดใช่ไหมพวกนักเลงหัวไม้เนี่ยถ้าเห็นครูบาผัดอยู่แล้วเขาไม่กล้าเลยนะสมัยก่อน ท่านบารมีสูง ท่านเอาไม้เท้าชี้คำเดียว พวกนักเลงหัวไม้ไม่กล้าแหยมไม่กล้าท่าน บารมีท่านสูง นะแล้วก็เรื่อง เก่งทางด้าน บุญญฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ท่านก็สูงนะเท่าที่เท่าเท่าที่ผมอยู่กับท่านมาท่านครูบาผัดครูบาน้อยนี่แหละ นะครูบาน้อยเนี่ยตำราทุกอย่างอะไรทุกอย่างครูบาน้อยท่านสืบทอดมาหมดเพราะว่าครูบาน้อยตอนที่ท่านเป็นเณรเนี่ย ท่านจะเป็นศิษย์เอกของครูบาผัดมาก
ในด้านของคาถาอาคม วัตถุมงคลของครูบาผัด ก็ไม่เป็นสองรองใคร อาทิเช่น ตะกรุดหนังควายเผือก แต่สิ่งที่โด่งดังของท่านคือ ตะกรุดมหากาสะท้อน ที่ทำจากทองแดงจานด้วยมือ และม้วนด้วยคลั่งพุทธขา และสายสิญจน์ ช่วยในเรื่องป้องกันภัยและคุณไสยต่างๆ
เอาเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งของครูบาผัดเนาะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญไร้ห่วงกับไม่ไร้ห่วงนะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นแรกของครูบาผัด นะรุ่นนี้ดังมากนะ ด้านเมตตาโชคลาภค้าขายดีมากนะ ไปค้าไปขายก็จะดีนะเรื่องคงกระพันก็ต้องเป็นตะกรุดของท่านนะ คงกระพันก็จะเป็นตะกรุด นะไอ้สี มันฟอกด้วยข้างนะสีดำ นะสีดำแล้วก็ได้ขาว อันนี้จะเป็นรุ่นแรกของท่านเลย
<laughs> คิดก่อนทำไม่ใช่ทำแล้วคิด คิดก่อนพูด ไม่ใช่พูดแล้วคิด ของจริงทำจริงเห็นจริง ของดีทำดีเห็นดี คิดดีเพื่อดี คิดดีสู่ดี คิดชั่วทำชั่วเห็นชั่ว ฉะนั้นให้ถึงพร้อมทานศีลภาวนา นิพพานังปรมังสุขัง